สวัสดีครับบอสมังกรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
สวัสดีครับ อ๋อวันนี้ก็มาดูรถที่มาทำกับช่างเจโบซ่านะเพราะว่า
อ๋อ
ที่มาทำเพราะว่าช่างเจเนี่ยเขาทำแบบละเอียดเรียบร้อยเก็บทุกเม็ดดูอย่างคันนี้ อันนี้ RX7 นี่ผมซื้อมาล้านกว่าบาทก็ ช่างเจก็ ทำให้แบบ เรียบร้อยเลยนะสวยงามมากซื้อมานี่ ไว้ใจช่างเจได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูรถที่ผมเอามาทำกับช่างเจ
ครับ มีคันไหนบ้างครับบอส
อ๋อเดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
มีคันไหนบ้างครับบอส
ก็มีทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ซื้อ
โอ้โห
เอาไว้นะฮะ
บอสจะขับหมดเหรอครับเนี่ย
ก็ผมสร้างบ้านไว้ให้ช่างเจ อยู่เพื่อทำรถผมโดยเฉพาะอ่ะก็คิดดู ก็ขับ แต่ละวันอ่ะ อันนี้ก็ ซูเปอร์นะ ก็ล้านกว่า เกือบ2 ล้านซูเปอร์นี้ก็เอามาทำถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ
นะฮะก็เอามาจอดไว้นะฮะ
ืม
อันนี้ก็ อันนี้ นิสสัน 200 SX เดิมๆเอาไว้ขับ
โอ้สวยมากเลยบอสคันนี้ บอสชอบขับนะครับคันนี้ผมรู้สึกว่า
ใช่ใช่ คือมันเดิมๆมาได้ feel ได้ feel
อืม
อันนี้ก็ มิตซูเนี่ยนี่ มิตซู อันนี้เอาไว้ขับ
อันนี้เขาเรียกว่า Evolution ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ที่บอสซื้อมาใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นทำไปก็เป็นล้านกัน
หมดเยอะเลย
ก็ ใช่ครับผมก็ เอาไว้ขับวันจันทร์นะ
อืม
ชอบมาก นะครับแล้วก็มาดูนี่ อันนี้ GTR R33
R33
ใช่อันนี้ GTR 3ซื้อเอาไว้แบบ เอาไว้เปลี่ยนอะไร เพราะว่าผมซื้อ GTR R34 มา
คันนี้บอสน่าจะรักมากนะครับเนี่ย
โอ้ใช่ อันนี้เอาไว้ขับออกงานโดยเฉพาะครับผม นี่ อันนี้เอามา ถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนกันครบรอบแล้ว คันนี้นี่
ไม่หมดสักทีบอส
โอ้โหก็ซื้อไว้เราชอบรถ90มากนะยุค90
บอสขับทั้งเดือนเลยเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ย
ก็ขับวันละคันนะครับ อันนี้ก็ ชอบอันนี้สีแดง อันนี้ก็เซฟิโลนะ
อือหือ
ซื้อไว้ เอาไว้ขับวันจันทร์วันอังคารนะ
โอ้โห
อันนู้นวันพุธ แล้วก็มีรถซื้อเกงอันนี้เป็นมาสด้ารถบ้านๆช่างเจเขาก็รับทำนะ รถบ้านๆเนี่ย
<laughs> ซื้อแกงใช่ไหมครับบอส
ใช่เอาไว้ซื้อกับข้าวซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมไปดูหน่อยซินเวียหน่อย ซินเวียนี้เอาไว้ขับวันศุกร์
วันศุกร์ใช่ไหมครับบอส
ใช่วันศุกร์ นี่ซินเวียคันนี้ อันนี้ก็รักนะก็ชอบ อันนี้ก็หลายล้านทำไป เขาทำดีมากเลยนะไปเดี๋ยว ดู อ๋ออันนี้ว่าจะเขาวางเครื่องจะมาวางเครื่องใหม่
<laughs>
นี่นะ
บอสจะทำแรงว่างั้น
ทำแรงเลยเอาแบบว่า ไป rest area นี่แบบไม่ต้องอายใครถ้ามาทำกับช่างเจเขาว่าแบบนั้นนะ นี่ยังมีพวกรถที่แบบว่าซื้อเก็บเอาไว้ เข้ามาดู
เขาเรียกว่าเป็นคลังรถของบอสเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ อันนี้เรียกว่ารู้ไหมว่าอะไร
GTO ใช่ไหมครับบอส
อันนี้ GTO ผมอันนี้ซื้อไว้ ปลูกผักเฉยๆเพราะเป็น
โอ้โห
ลานหญ้าเอาไว้แบบ สวยงามนะ
อืม
อันนี้ เจฟิโลอันนี้ก็ เอาไว้ให้หนูอยู่ เพราะว่าเรากลัวมันจะไปกัดสายไฟ
<laughs>
นู่นนี่ซื้อให้มันกัดเล่นเลยคันหนึ่ง
กัดคันนี้แทน โอ้โห
นะ โอ้โหสุดยอดนี่แล้วพามาดู ไฮไลท์เป็นเซฟิโลตัวนี้แบบผมชอบมากนะเพราะมันวิ่งแบบพันกว่าม้านะ
คันไหนครับบอส โอ้โห
แล้วพาไปดูกันมา
คันนี้แสดงว่าเป็นคันซิ่งสุดเลยบอส
ผมว่า ท็อปสุดในประเทศนี้ก็น่าจะเป็นคันนี้นะแล้วแต่คนจะชอบนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนแล้วกัน ผมขับอย่างเดียวอ่ะผมก็ไม่รู้ด้วยว่าช่างเขาทำอะไรให้แต่ผมเชื่อว่าขับแล้วมัน feeling มันมีไว้ใจได้ครับเครื่อง โอ้ เป็นไงครับสุดยอดทั้งโบโอ้โหนี่ขอโทษนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ที่บอสซื้อน่าจะเป็นคอยแต่งครับ Haltech
หมดที่ผมหมดไปประมาณ 2-3 ล้านได้นะ
โอ้โห
เขา ช่างเจบอกว่าวิ่งได้ประมาณ1,000 กว่าม้า
ที่บอสจูนไว้น่าจะ1,100
1,100ใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันที่ Red Area นะอ่ะสำหรับอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนี่บ้านนี้ผมซื้อไว้ให้ช่างแต่งรถผมโดยเฉพาะนะฮะ ใคร สนใจนะ ที่จะ modify กับช่างเจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเรียกช่างเจมาดีกว่าเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นใคร ทำอะไรทำรถอะไรบ้างยังไงว่าดูรถผม ทุกคันนี่จากสภาพที่แบบอาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อยพอมาอยู่ที่อู่นี้นะ 100% แบบว่าเนียนกริบ เขาเก็บละเอียดทุกเม็ดจริงๆอ่ะเดี๋ยวไปแนะนำตัวช่างเจหน่อยนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปที่มาทำกับโอ้ช่างเจโบซ่านี่ตัวจริงๆตัวเป็นนะครับนี่เป็นช่างรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับรถที่ผม
ครับสวัสดีครับผมเจโบซ่าครับ
ผมนะแล้วแต่นะผมไว้วางใจนะครับให้ช่างเจเนี่ยดูแลเก็บรายละเอียด แม้แต่เล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมว่าสุดยอดมากอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมแนะนำนะอ่ะอันนี้คือช่างเจโบซ่านะครับอ่ะ
ครับช่างเจโบซ่าครับ
อันนี้ ช่างเจเนี่ยรับทำรถ อะไรบ้าง
ก็ทำทั้งรถบ้านและรถแต่งครับรถซิ่งทั่วไป
ทำ รถซิ่งทั่วไปก็คือพวกซิงเดียสกายไลน์ซูเปอร์
ใช่ JDM 90 S ได้หมดเลย
JDM 90 นี่คือรถหลักล้านนี่
ได้หมดเลย ได้หมดเลยครับ
รับผิดชอบได้ก็รถบ้านทั่วไปก็ทำ
ได้หมดเลยครับ ใช่ครับรถบ้านก็ทำครับเบรกคลัตช์ช่วงล่างแอร์ ครับรถซิ่งก็เบรกคลัตช์ช่วงล่างแอร์ได้หมดเลย
ก็คือ ทำนี่คือดูแลลูกค้ายังไง
ก็ทำให้ดีครับไม่เหมือนรถเรา
คือเก็บทุกรายละเอียด
ทุกรายละเอียดให้สวยงามราคาก็ตามความจริงครับว่าทำเยอะทำน้อย
ราคานี่ เบิกเท่าไหร่
ใช่ชัดเจน
บิลเท่าไหร่อะไรยังไงชัดเจนคือ
ชัดเจนครับมีรูปส่งให้ดูทุกคน
ได้ข่าวว่าผมเห็นทำให้ผมนี่คือก่อนจะทำอะไรโทรถามก่อนเลยว่าเฮ้ยพี่ทำอันนี้ไหมราคาเท่านี้จริงไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณเห็นสมมติช่างมาทำถ่ายน้ำมันเครื่องแต่เห็นซีลรั่วคุณจะโทรไปบอกช่างว่า
ผมก็ต้องโทรบอกลูกค้าว่าอันเนี้ยรั่วทำต่อไหมดูแลต่อไหมเสนอไป
มาทำเบรกเห็นคลัตช์แบบว่าหมด
มีปัญหาเราก็เสนอลูกค้าไปว่าพี่ครับพี่เริ่มมีอาการแล้วนะพี่จะทำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ อันนี้คือคุณดูแลเหมือนพี่น้องเหมือนรถตัวเองเลย
ดูแล ใช่ทุกระบบใช่รถตัวเองเลยอะไรไม่ดีก็เสนอลูกค้าไว้
รถตัวเอง เนี่ยอันนี้คือผมถึงแบบว่าอยากจะแนะนำใครที่เล่นรถนะฮะที่เป็นอันนี้ผมเป็นก็ แล้วแต่คนชอบนะฮะอันนี้คือผมด้วยประสบการณ์และก็ที่ผมได้สัมผัสมาก็คือเขาทำได้เรียบร้อยจริงๆก็เลยแบบว่าแนะนำเผื่อใครจะมาทำเขาก็มีชื่อเสียงนะครับ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้เปิดเผยเท่าไหร่นะฮะอันนี้อ่ะ แนะนำถ้าใครอยากจะทำแล้วกันนะใครอยากจะทำก็ติดต่อยังไงครับ
ใช่ใช่ใครอยากจะทำก็ ติดต่อผมผ่าน Facebook ครับเจโบท่าเซฟแล้วก็โซนใช่แล้วพี่ขึ้นให้แล้วก็โซนลาดปลาเค้าครับ
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ โซนลาดปลาเค้านะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากทำให้โทรถามหรือทักเฟซ
ครับโทรถามก็เบอร์ 082-582-8285 ครับ
อันนี้ ก็เอาไปง่ายก็มาจากคลิปนี้ก็บอกว่าเนี่ยผมดูคลิปของพี่มังกรแล้วเจอเนี่ยก็เลยอยากจะ ทำ
อยากเอารถมาให้ดูแลอะไรอย่างงี้ได้
นะ อยากเอารถมาให้ดูแลเป็นอะไรยังไงเงี้ยก็
ได้
พี่ดูแลให้หมดนะ
ยินดีเลยครับดูแลได้หมดเลยครับ
โอเคนะครับก็ยังไงนะครับผมก็ ฝากเลยแล้วกันส่วน รถ ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ <laughs> ราคาเท่าไหร่นะเพราะของอู่เขา <laughs> ผมก็ขิงไปงั้นก็ขอบคุณเจ้าของรถ หลายๆท่านด้วยนะเมื่อกี้นี้ที่
ครับ ขิงเรียบร้อยแล้ว
ไว้วางใจขิงเรียบร้อยแล้วขออนุญาต <laughs> ขิงไปแล้วนะก็ขออนุญาต ที่เขาเอามาขอบคุณที่ไว้วางใจให้ช่างเจนี่หลายหลายเลยนะดู
ครับ ใช่
สุดๆเลย อันนี้ตอนผมมาแรกๆนะครับ ก็มีประมาณ 40 50 50 คัน ก็ทำงานส่งออกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งนะฮะ ก็ยังไงก็ฝาก ติดตามแล้วก็ สนใจก็ติดต่อคุณเจได้นะครับวันนี้ก็ผมก็เอารถมาทำนิดหน่อยนะ
ครับผม ครับ
ก็มีอะไรก็ดูแลได้ตลอดนะครับโทรได้อะไรได้
ดูแลได้ตลอดครับพี่ยกหูหาได้ตลอดปรึกษาได้ตลอดครับ
ราคานี่แบบว่า
พี่น้องครับ
พี่น้องไม่เกินจริงนะอ๋อโอเค
ใช่ครับ
วันนี้ก็
ครับ
ฝากสวัสดีเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับ สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ หมอมไป อย่าไปยุ่งเลยเขาจะถ่ายทำวิดีโอ